วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมวันลอยกระทงกันนะคะ กิจกรรมวันลอยกระทงเนี่ยเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะคะ โดยมีความเชื่อหลายอย่างเลย เช่น เชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาพระแม่น้ำคงคา เป็นการสะเดาะเคราะห์ เป็นการบูชาพระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ หรือเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทนะคะ วันลอยกระทงเนี่ยจะตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ของทุกปีนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน อันเป็นช่วงที่น้ำในแม่น้ำลำคลองขึ้นสูง และเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงนะคะ อ่า เด็กๆมาดูภาพนะคะ อ่า กิจกรรมวันลอยกระทงก็จะมีการทำกระทงไปลอยในน้ำใช่ไหมใช่ไหมคะ อ่า เพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาที่เราได้ทำให้แม่น้ำสกปรกใช่ไหมคะ เด็กๆดูนะคะ อันนี้คือภาพกิจกรรมการลอยกระทงเนาะ เด็กๆเคยไปลอยกระทงไหม อ่า ปีนี้จะไปลอยกันกระทงกันที่ไหน ให้เด็กๆเล่าให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ค่ะ เด็กๆคะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมใบงานลอยกระทงนะคะ ให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมานะคะ ให้ในโจทย์เขาบอกให้เด็กๆระบายสีภาพหนูน้อยลอยกระทงให้สวยงาม เห็นไหมคะ เด็กๆก็เขียนตรงนี้ก่อน ประเพณีลอยกระทง ให้เด็กๆทุกคนใช้ดินสอเขียนตามรอยก่อนนะคะ ข้างล่างด้วยนะคะ ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง นะคะ เขียนตามรอยก่อน เสร็จแล้วให้เด็กๆทุกคนระบายสีภาพประเพณีลอยกระทงให้สวยงามนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสามนะคะ มาพบกับครูปอนะคะ ในวิชาพัฒนาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ อ่า เรามาทบทวนกันนับตัวเลขกับครูปอกันก่อนนะคะ อ่า เริ่มจาก อ่า เรามานับพร้อมกันนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่า แล้วเราจะมานับ อ่า ลดจำนวนลงมานะคะ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง ง สิบเอ็ด สิบ อ่า แล้วนักเรียนดูที่โจทย์นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนจำนวนที่มากกว่าจำนวนเหล่านี้อยู่หนึ่งอ่า หมายความว่าเดี๋ยวเราครูปอทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ เริ่มจากข้อแรกนะคะ สิบสอง ถ้าเพิ่มจาก สิบสอง อีกหนึ่งต้องเป็น สิบ อะไรคะ นักเรียนดูสิคะ สิบสอง แล้วเป็นอะไรลูก อ่า สิบสาม นักเรียนก็เขียนเลขตัวเลขลงไปเลยค่ะ สิบ สาม อ่า ลองอีกข้อหนึ่งนะคะ อ่า สิบ เพิ่มอีกมาหนึ่งจำนวนต้องเป็นอะไรคะ สิบ แล้วต้องเป็น สิบเอ็ด อ่า นักเรียนก็เขียน สิบเอ็ด ลงไป อ่า อันนี้ สิบสาม เพิ่มมาอีกหนึ่ง ก็ต้องเป็นอะไรคะลูก สิบสาม ต้องเป็นอะไรคะ อ่า สิบสี่ อันนี้นักเรียนต้องลองทำดูนะคะ อีกหกข้อนี้ลองทำดูนะคะ ต่อไปดูอีกโจทย์หนึ่งนะคะ นักเรียน เขาบอกว่าเขียนจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนนี้อยู่หนึ่ง อ่า อันนี้ก็ลดลงมาอีกหนึ่งนะคะ สิบเก้า อ่า ลดออกมาไปอีกหนึ่ง ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ดูที่รูป สิบเก้า ลงมาต้องเป็นอะไรลูก สิบแปด อ่า หนูก็เขียนไปเลยค่ะ สิบแปด อ่า ต่อไปอันนี้อะไรลูก สิบสอง อ่า สิบสอง เนาะ สิบสอง ลดออกมาจาก สิบสอง ก็ต้องเป็นอะไรลูก สิบเอ็ด อ่า อันนี้ลูกก็ไปทำอีกมาอีกสี่ข้อนะคะ สิบห้า ลดออกมาต้องเป็นอะไรลูก ลดออกไปอีกหนึ่ง จำนวนที่น้อยกว่าอีกหนึ่งก็คือ สิบสี่ อ่า อันนี้ สิบสี่ น้อยกว่า สิบสี่ ไปอีกหนึ่งก็ต้องเป็น สิบสาม อ่า ส่วนอันนี้ สิบเจ็ด น้อยกว่า สิบเจ็ด ไปอีกหนึ่งก็ต้องเป็น สิบหก อ่า อันนี้อะไร สิบแปด น้อยกว่า สิบแปด ไปหนึ่งก็ต้องเป็น สิบเจ็ด อ่า นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ อ่า ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียน ลองทำดูแล้วก็ลูกก็ หมั่นทบทวนนะคะ จำนวนตัวเลขนะคะ หัดนับตัวเลขนี้ ทบทวนตัวเลขนี้ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่า ลดมาอีกหนึ่งก็เป็น สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ นะคะ อ่า ให้นักเรียนลองไปนับแล้วก็ทบทวนดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาลสองและชั้นอนุบาลสามนะคะ มาเจอกับครูปอในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ นักเรียน ให้นักเรียนหยิบใบงานใบนี้มาเลยค่ะ วันนี้เราจะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการติดนะคะ หน้าตาของ อ่า รูปร่างหน้าตาของ ของเราเองนะคะ อ่า ในรูปใบงานใบนี้ ในรูปก็จะมีอะไรลูก มีใบหน้า อ่า มีใบหน้า ใบหน้านะคะ ในหน้าของเราเนี่ย มันก็จะมีอวัยวะอะไรบ้างคะ นักเรียนรู้ไหมอ่าก็ต้องจะมีดวงตาอ่าดวงตาก็ต้องมีเท่าไหร่ลูกอ่ามีหนึ่งคู่ใช่ไหมลูกอ่าก็ติดดวงตาไป ทั้งสองข้างนะคะ พอมีดวงตาเสร็จแล้วก็ต้องมีอะไรคะ มีจมูกอ่าจมูกมีกี่มีกี่อันคะอ่ามีหนึ่งอันก็ติดเลย ต่อไปมีอะไรคะ ปากใช่ไหมคะ ก็ติดปากลงไปเลย ต่อไปอะไรอีกที่มีสองข้าง อ่าหูค่ะ หู หูก็จะมีสองข้างนะคะ ใบงานนี้ให้นักเรียนนะคะ ตัดกระดาษนะคะ แล้วก็นำมานำส่วนประกอบของด้านหน้าของเรานะคะ เอามาติดนะคะอ่าให้สวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าติดแล้วจะเป็นยังไง อ่าหลังจากที่นักเรียนตัดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าลูกก็ตัดแยกชิ้นส่วนออกมานะคะ หน้าตาเป็นหน้าของเรานะคะ ใบหน้า แล้วก็มีจมูก มีหูสองข้างนะคะ แล้วก็มีปาก แล้วก็มีดวงตา เดี๋ยวเรามาประกอบพร้อมกันนะคะ เริ่มจากที่ครูปอขอติดอ่าตาก่อนนะคะ เราก็ติดดวงตาก่อนเลย นักเรียนจะติด อ่า ตรงไหนจะติดให้มันต่ำหรือว่ามันสูงอันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะอ่า พอมีดวงตาเสร็จก็ต้องมีอะไรคะอ่าขอจมูกก่อนดีกว่าเพราะจมูกมันอยู่ตรงกลางเราจะได้ติดปากถูกเนาะอ่ามีจมูกเสร็จนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ พอจมูกเสร็จติดอะไรต่อคะนักเรียน อ่าติดปาก ปากนี่นักเรียนถ้าอยากจะทำสวยๆนักเรียนสามารถระบายสีก่อนนะคะ ระบายสีแดงก็ได้อ่า ระบายสีก่อน ต่อไปอันดับสุดท้ายครูปอขอติดหูนะคะ หูนี่ติดตรงใกล้ๆตรงนี้เลย อ่า ให้เรียบร้อย อ่าเสร็จแล้วค่ะอ่า นักเรียนทำได้ไหมคะ ทำเสร็จแล้วส่งรูปมาให้ครูปอดูได้นะคะ วันนี้กิจกรรมสร้างสรรค์ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ